And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มื้อเช้าวันนี้ มีไข่พะโล้ มีแกงปลาผัดพริกนะครับ โอ้ยหิวจังเลย แต่ทว่า ในขณะที่เรากำลังจะเตรียมตัวพักผ่อนนะ โดยเฉพาะผมเองนะครับ ผมเตรียมตัวกินข้าว เพื่อรอข่าวสารอาหารแห้งในช่วงสายๆนะครับผมแต่ทางพี่โคเนี่ยดูเหมือนว่าแกจะตั้งเวลาไว้เพื่อโพสต์ข้อมูลนี้นะครับผมได้มีการทวิตออกมาอย่างเป็นทางการนะครับผมเพื่อให้เราได้คุ้นคิดกันอีกแล้วครับ กับปริศนาคำใบ้ตำนานใหม่ที่จะเข้าเกมตอนนี้นะครับผมจากทวิตนี้นะครับบอกว่าตำนานใหม่นะฮะจะเข้าร่วม eFootball ในสัปดาห์หน้านะ ไม่ใช่วันนี้นะ next week นะครับผมก็คือวันจันทร์นะครับ นี่เหมือนแกดักทางไว้เลยนะว่าพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอัปเดตพฤหัสบดีเราจะรู้นะครับผมว่าแพ็ควันจันทร์เป็นแพ็คอะไรใช่ปะเหมือนดักทางไว้เลยว่าเพราะฉะนั้นไม่อยากให้รู้แบบตกกระจายนะครับผมก็ให้รู้แบบให้มาทายกันก่อนทำนายทายทักกันก่อนนะครับผมจากคำใบ้นี้ก่อนที่เกมจะเปิดวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมเนาะก็ยังอยู่ในช่วงของแคมเปญครบรอบ 30 ปี eFootball นะครับผมมีตำนานใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะไปดูตำนานใหม่ในชุดใหม่ที่เราได้ใบ้กันไปก่อนหน้านี้รวมถึงคลิปเมื่อวานที่ผมสรุปให้เนี่ยวันนี้ข้อมูลอย่างเป็นทางการทาง eFootball นะครับได้มีการทวิตเพิ่มเติมมาอีกแล้วครับคล้ายๆกับตอนที่ทวิตบอกใบ้ปริศนาคาร์ลอสเตเบสนะครับผมริโอเฟอร์ดินานด์เหมือนกันเลยฮะก็เป็นลักษณะของภาพแบบนี้นะครับเป็นรูปการ์ดตำนานเวอร์ชั่นคลาสสิกนะครับแน่นอนฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นตำนานใหม่ที่ยังไม่มีในเกมเลยนะครับแล้วก็เป็นตำนานคลาสสิกที่แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับผมบอกใบ้มาเนี่ยก็เป็นนักเตะถนัดเท้าขวานะครับผมแล้วก็ไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปเหมือนกระต่ายเนาะกระต่ายอยู่ในก้อนน้ำแข็งถูกปะใช่ไหมกระต่ายอยู่ในก้อนน้ำแข็งหลายคนเห็นเนี่ยแวบโอ้โหพี่ทายไม่ยากเลยไม่ต้องทายไม่ต้องสืบไม่ต้องอะไรเลยฮะเขาคือฮาเวียซาวิโอลาเฮ้ยจริงเหรอวะซาวิโอลานี่คือฉายาตรงๆคือเจ้า Rabbit นะฮะก็คือเจ้ากระต่ายนะครับฟันหน้าเหมือนกระต่ายแต่ว่า ซาวิโอลาเนี่ยเขามีในเกมอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดยังไม่เคยมีในเกมนี่อันนี้น่าคิดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ Ice Rabbit นะมันไม่ใช่กระต่ายน้ำแข็งนะครับเป็นกระต่ายเฉยๆนะถ้าเป็นซาวิโอลาเนี่ยแต่จากรูปนี้เนี่ยจะเป็น Ice Rabbit นะครับหรือว่ากระต่ายน้ำแข็งกระต่ายที่อยู่ในก้อนน้ำแข็งนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ซาวิโอลาแน่นอนนะครับแล้วจะเป็นใครนะครับผมถ้าดูจากฉายา Ice Rabbit ที่ผ่านมานะครับผมสอดประสานกับ partner ที่มีอยู่ในเกมนี้นะฮะมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเป็นนาฟานครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับตำนานของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับตำนานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเฮ้ยจริงหรือเปล่าพี่แมนยูมีชไมเคิลแล้วนะมีฟานเดอร์ซาอีกเหรอนี่แมนยูมาติดต่อกันเลยนะต่อจากเฟอร์ดินานด์แล้วก็มาฟานเดอร์ซาเลยเหรอครับผมเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเนี่ยได้รับฉายา Ice Rabbit นะครับหรือว่ากระต่ายน้ำแข็งนะครับผมตอนสมัยเล่นตั้งแต่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนาะเพราะว่า สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างปฏิกิริยาในการกระโดดไปหาพุ่งไปหาบอลเนี่ยท่าทางท่วงท่าลีลาท่าทางและก็ความรวดเร็วดุจดั่งกระต่ายเขาว่าอย่างนั้นนะกระโดดไวพุ่งไปหาบอลไวเหมือนกระต่ายนะครับผมแล้วไอซ์เนี่ยก็คือมีความเยือกเย็นนะครับคล้ายๆกับเดนิสเบิร์กแคมป์เจ้าพ่ออะไรนะเยือกเย็นดั่งภูเขาน้ำแข็งไอซ์เบิร์กอะคล้ายๆกันนะครับผมน้าฟานก็มีบุคลิกมีความเยือกเย็นเหมือนกับน้ำแข็งนะการเล่นใจเย็นนะครับผมมีความสุขุมเยือกเย็นนะครับก็คือเป็นฉายาของไอซ์แรบบิทนั่นเองนะครับผม ฟานเดอร์ซาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเป็นแมนยูนะ 5 ฤดูกาล2005 ถึง 2011 นะครับผม6 ฤดูกาลดิ 2005 ถึง 2011 นะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูเนี่ย 4 สมัยนะครับแชมป์ลีกคัพ 2 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัยนะครับอันนี้เป็นภาพในปี 2010-2011 นะครับผมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลสุดท้ายก่อนจะย้ายออกจากแมนยูไปนะครับแต่ฟานเดอร์ซาเนี่ยเขาก็เคยเล่นโด่งดังมาตั้งแต่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็มายูเวนตุสนะครับแล้วก็มาพรีเมียร์ลีกเล่นให้กับฟูลแลมก่อนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะดึงตัวมาร่วมทีมนะครับผมรูปร่างภายนอกเนี่ยก็จะเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวสูงผอมสูงนะครับผมสไตล์ผมว่ารูปร่างคล้ายๆกับกูตัวแต่น่าจะผอมกว่าผอมเพรียวกว่านะครับแล้วถ้าเข้าเกมมาเนี่ยจะเป็นเอาร่างไหนฮะร่างอาแจ็กซ์ร่างยูเวนตุสร่างฟูลแลมร่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผมว่าโอกาสที่จะเป็นร่างแมนยูมีมากที่สุด <laughs> แล้วรองลงมาก็เป็นร่างทีมชาติแล้วก็ร่างยูเวนตุสฟูลแลมคงไม่ใช่นะถ้าฟูลแลมมานี่ฮาเลยนะ เวอร์ชันล่าสุดที่เคยมีในเกมเนี่ยก็สมัย PES 2011 2012 2013 นะครับตอนนั้นก็อยู่ในช่วงจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับผมสูง 197 เซนติเมตรนะในเกมตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบ classic team ซึ่งมันยังไม่มีพวก playing style นะครับยังไม่มี skill พิเศษนะครับถ้าเป็นซีรีส์ตั้งแต่ mobile ขึ้นมาเนี่ย PES 2017 18 19 คือยังไม่เคยมีเอ็ดวินฟานเดอร์ซาที่เป็นร่างตำนานมาก่อนเลยนะครับผมหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดไปนะครับผมแขวนถุงมือไปนะครับแต่ก็มีการสร้าง mod สร้าง patch อะไรมานะครับเพื่อให้มีสีสันในการเล่นนะฮะสมัยก่อนที่เป็นภาค PES ที่สามารถลง patch อะไรกันได้เยอะแยะมากมายใน PC นะครับผมก็เคยมีการทำ mod เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นจริงๆนะครับมันยังไม่มีจริงๆนะฮะในเวอร์ชั่นตำนานนะบางคนถึงกับอุทานว่าแมนยูมาอีกแล้วดีแล้วล่ะแมนยูมาดีแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าอยากให้เป็นตำแหน่งใจผมนะอยากให้เป็นตำแหน่งอื่นบ้างนะครับผมเพราะว่าประตูเนี่ยมีปีเตอร์ชไมเคิลอยู่แล้วนะครับนี่ถ้าเกิดว่าฟาเบียมาร์เตสมาอีกจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> เอาให้ทีมอื่นบ้างนะจริงๆนะถึงแม้ว่าอยากจะให้แมนยูมาแต่ว่าถ้าแมนยูมาขอตำแหน่งอื่นได้ปะเวลาจัด full team มันจะได้สวยแบ็คขวาไงแกรี่เนวิลไงหรือไม่ก็เนเวนยาวิดิชเซนเตอร์อีกสักคนหนึ่งหรือไม่ก็กลางรับนะครับผมรอยคีนอะไรเงี้ยทีนี้มาดูในเกมนิดนึงนะครับผมถ้าเป็นนักเตะตำนานที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูฮะมีสโมสรไหนบ้างไหมที่มีตำนานถึง2คนเนี่ยแมนยูเนี่ยถ้าฟานเดอร์ซามาก็จะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาใช่ปะถ้าดูในฐานข้อมูลนะครับผมไล่ไปดูตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เป็นตำนานนะก็จะมีคาซิยาสโอลิเวอร์คานปีเตอร์ชไมเคิลปีเตอร์เช็คบุฟฟอนดีด้าเดวิดซีแมนวิกเตอร์บายา ฮูโกโยลิสฮูริโอซีซ่าคริสเตียนอับเบติถ้าไม่รวมพวกตำนานญี่ปุ่นนะเชกิเว่นหมดแล้วครับแล้วก็มีโอชัวคนหนึ่งนะหมดแล้วฮะคือถ้าไล่ดูจริงๆเนี่ย ยังไม่มีทีมไหนสโมสรไหนนะฮะที่มีตำนานนักเตะที่เป็นประตูนะตำแหน่งประตูเวอร์ชั่นตำนานนักเตะที่แขวนซัดแขวนถุงมือไปแล้วอะครับผมมากกว่า1คนนะครับที่ผมดูตรงนี้หรือผมดูผิดขออภัยนะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นของการ์ดสโมสรนั้นๆเลยนะครับอาจจะมีเอซีมิลานคนหนึ่ง มีมิลานทีมหนึ่งก็คือดีด้านะดีด้ากับคริสเตียนอับเบตินะครับผม2คนมีทีมหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าอะไรนะแมนยูเป็นทีมโปรดแล้วเหรอเนี่ยเป็นทีมลูกรักแล้วเหรอแหมเมื่อก่อนก่อนหน้านี้นี่คือโดนแซวกันมาเยอะนะว่าแมนยูเป็น partner จริงหรือเปล่ามีเมื่อไหร่จะมีตำนานมาเพิ่มสักทีหนึ่งนะเงียบไปนานพอมาปุ๊บมาติดต่อกันเลยนะครับก็จะมีมิลานนะฮะมีดีด้ากับคริสเตียนอับเบตินะครับผม2คนเนาะที่มีตำแหน่งผู้รักษาประตูมานะครับทีมอื่นวิกเตอร์บาย่าบาร์เซโลนาไม่มีแล้วมั้งนะถ้าใครนึกออกอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมแต่แมนยูก็กำลังจะเป็นสโมสรที่2นะครับที่มีตำนาน2คนนะปีเตอร์ชไมเคิลกับเอ็ดวินฟานเดซานะครับ ทีนี้สาวกผีแดงนะครับผมก็ต้องมาจัดทีมกันแล้วฮะถ้ามองกันแค่ตำนานแมนยูแล้วก็ที่เป็นนักเตะตำนานนะครับที่มีในเกมแล้วเนี่ยประตูก็มีแล้วกองหน้าก็มีแล้วนะครับกองกลางเนี่ยก็ยังขาดกลางรับนะกลางรับยังไม่มีแบบตรงตำแหน่งนะครับผมกองกลางก็จะมีพวกพอลสโคไบอันล็อบสันไลออนกิกส์เดวิดเบคแฮมเอริกคันโตนายืนกองกลางได้นะครับก็ยังขาดกลางรับนะกลางรับนี่ก็นึกถึงใครอะไมเคิลคาริกก็พอยืนได้นะกลางรับ ลอยคีนนะครับโอเว่นฮากิฟได้ไหมแบ็คก็จะมีเดนิสเออร์วินเนี่ยก็แบ็คซ้ายเป็นตำแหน่งหลักนะครับผมแต่ว่าถ้าแบ็คขวาก็ยังไม่มีถ้าแบ็คขวาก็คงอยากให้พวกแกรี่เนวิลมาเนาะนึกถึงก็ต้องแกรี่เนวิลฟิลิปเนวิลนะครับผมปักจิซองไปยืนแบ็คได้แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบหน้าที่หลักตำแหน่งหลักของเขาเนาะแล้วก็มีซินเวสไงมิเคลซินเวสนะครับผมยืนแบ็คซ้ายได้นะครับยืนเซนเตอร์ได้แต่เดนเฟชเชอร์ก็ขยับไปเล่นเป็นแบ็คได้นะครับกองหน้านี่เยอะแล้วไม่ต้องพูดถึงฮะแอนดี้โคเดไวท์ยอร์กนะครับผมลุดฟานิโตลอยเดนิสลอคริสเตียโนโรนัลโดไมเคิลโอเว่นชินจิกากาวะก็เล่นได้กองกลางก็เยอะครับดิมิทาโบบาตอฟอีกโอ้กองหน้าก็เยอะนะปีกก็เนี่ยมีกิกส์มีเบคแคมประตูก็มีเนี่ยชไมเคิลแล้วมีฟานเดอร์ซาอีกนะครับหรือจะเอาฟาเบียมาเตสอีกอ่ะ <laughs> เริ่มลงตัวแล้วนะถ้ามองภาพรวมนี่เริ่มลงตัวนะสำหรับสาวกผีแดงนะถ้าใครแบบว่าชอบนักเตะตำนานสะสมแบบทำ full team นะครับผมกองหน้ายังขาดใครอีกอะโอเล่กูน่าโซชาไหมเท็ดดี้เชลลิงแฮมไหมมาร์คโอเวอร์มาเอ้ยคนละทีม <laughs> คนละทีมขาดกองกลางแหละนะตอนนี้ขาดกองกลางกับแบ็คนะแล้วก็เซนเตอร์อีกคนหนึ่งนะเนาะเอาวิดิสมานะฮะเอายับสตัมมานะครับเพิ่มมาหน่อย แบ่งให้ทีมอื่นบ้างพี่คือก่อนหน้านี้มันก็จะมีการแชร์ภาพเปยลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมุกตรงนี้นะเป็นรูปปืนใหญ่บ้างเป็นรูปนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมก็ไม่ใช่ของจริงนะครับผมอันนั้นก็จะเป็น fan-made นะฮะหรือว่าเป็นคอนเซปต์นะผมก็ยังมีความคิดเหมือนกันว่าผมอยากจะทำแบบรูปเปยที่ไม่ใช่ของจริงเป็นคอนเซปต์ไอเดียของผมเองนะฮะใบนักเตะตำนานมันมีไอเดียเยอะแยะมากมายแต่ว่ากลัวคนจะสับสนพอแชร์ไปปุ๊บเนี่ยกลัวคนสับสนว่ามันจะมาจริงๆแล้วเปล่าพี่อะไรเงี้ยนะอันนี้ของจริงนะครับรอบนี้ของจริงนะครับผมถูกโพสต์โดยทางโคนามิโดยตรงนะครับผมไม่มี สับขาหลอกเนาะแต่ว่าจะเป็นฟันเดอร์ซาหรือว่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยคุณก็ลองวิเคราะห์กันดูฮะใช่เขาหรือไม่นะครับผมแล้วคิดเห็นกันอย่างไรนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับก็ยังไม่มาวันนี้นะแต่เข้า Database คงเข้าวันนี้แหละแต่ว่าแพ็คจะเป็นวันจันทร์นะครับผมแล้วก็ต้องดูต่อว่าแพ็ควันจันทร์ถ้าเกิดฟันเดอร์ซามาเนี่ยจะเป็นร่างไหนร่างทีมชาติไหมถ้าร่างทีมชาติเนี่ยแน่นอนอีก2คนที่อยู่ในแพ็คนั้นก็จะต้องเป็นนักเตะตำนานทีมชาติถูกปะแต่ถ้าเป็นการ์ดสโมสรนะถ้าเป็นแมนยูนะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไปวกกลับไปที่พรีเมียร์ลีกหรือเปล่าฮะอังกฤษลีกการ์เดียนหรือเปล่าหรือว่ายูโรเปียนลีกการ์เดียนนะฮะหรือว่าจะเป็นแพ็คยูโรเปียนคัพอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องดูกันว่าจะมีใครพ่วงมากับฟันเดอร์ซาเป็นร่างใหม่ร่างเก่ายังไงนะครับติดตามกันได้เดี๋ยวเกมเปิดปุ๊บแอป Database อัปเดตแล้วก็จะรู้กันว่าจะมีใครบ้างในแพ็ควันจันทร์นะครับนอกจากฟันเดอร์ซานะครับโอเคครับประมาณนี้ใครยังไม่โดดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ